เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับรถสวยสภาพดี Cefiro ปี 97 นะครับ cefiro A32 เกียร์ออโต้เครื่องสดๆไม่แก๊สครับขายกันราคาถูกมากเลยครับ 23,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยครับ แต่อดีตรถหรูครับคันนี้พร้อมใช้ได้ยาวแม็กสวยยางดอกหนา คุ้มๆครับ 23,000 บาทเท่านั้นครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆกันครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับรถไม่เคยชนหนักบอดี้เดิมบางโอนได้ปกติครับ มีตำหนินะครับเจ้าของแจ้งมาให้เราประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับก็คือรอบเดินเบามีสะดุดบ้างครับเดินเบามีสะดุดก็อาจจะไปจูนเครื่องจูนอากาศหน่อยครับ แล้วก็แอร์มีแต่ลมครับแต่ไม่เย็นเช็คระบบนิดนึงนะครับตำหนิ2อย่างเจ้าของแจ้งไว้ให้เราประกอบการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วก็ลองดูพิจารณาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ราคาเปิดมาที่ 23,000 บาทสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่บางบอน 5เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวางเบาะไม่ขาดครับเกียร์ออโต้เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้า เครื่อง V6 3000 ครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ